อาจจะเป็นเพราะ นานๆต่อยทีก็ได้นะเจ้า สินชัย ถือว่าต่อยได้ดีมาได้เกมเลย
เล็กกว่าเยอะเนาะ เออครับผมปะทะมันหยุดนานด้วย
เสียเปรียบแรงปะทะ
เออ โอ้ยมันไปเสียยกสี่
ล้มปลายยก
กำลังจะมา
ล้มปลายยกทีเดียว
มาแล้วเสมอแล้วแต่ว่าไปลมปุ๊บเลย
อืมมันเร่งเกินไปอ่ะ
ใช่
มันเร่งตัวเองเกินไป ครับเร่งอะไร เตะก็ล่ม
ไม่เป็นไรดีแล้วคือเราเป็นรองเป็นรองแล้วยกสี่เราฝืนมาขนาดนี้ถือว่าทำดีนะครับ
เร่งเร่งครับ มันเอือดมันเอือด
คิดว่ายกสี่ถ้าเกิดไม่ล้มจังหวะนั้นเลย
ได้ลุ้นครับพี่
อืม
ไปเสียดายล้มปลายยกครับ
อืม
แต่น้อง น้องก็แข็งน้องก็ใหญ่เลย
เกี่ยวไหมความใหญ่ความความหนาของแก่นแก้วเนี่ย
เกี่ยวครับ ยิงเสียเราเสียเปรียบเบียดครับ
อืม
ก็ธรรมดาครับกลับมาไฟแรกไม่โทษใครครับเป็นน้ำหนัก ที่เรากลับมาไฟแรกก็ถือว่าโอเคครับ
มันใหญ่ไปไหมร้อยสิบเก้านี่
ใหญ่ไปครับ
อืมถ้าอีกสักไฟล์หนึ่งบีบเขาลงมาคิดว่าพอจะมี
เอาอยู่ครับ
หรือว่าได้สักปอนด์
คิดว่าเอาอยู่
น้องน่าจะทำไม่
สองปอนด์
แต่น้องเนี่ยทำไม่ได้แล้วครับร้อยสิบเก้าเขาตึงแล้วครับ
ได้
เมื่อเช้าก็เขาลดเยอะครับ แต่เรา ไม่โทษใครครับวันนี้ก็ ทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับ แต่เราเพิ่งกลับมาไฟแรกก็เสียเปรียบเวท
ยกสี่นี่เร่งมาเตะล้มเตะล้มก็เกือบจะแซงแล้วนะ
เกือบจะแซงครับแต่ไปเสียดายปลายยกโดนน้องเขาทำล้มครับ
พอล้มจังหวะนั้นเราหมดเลยด้วยไง
ก็ไม่เชิงว่าหมดครับ แต่มันเบียดเบียดไปแล้ว
บรรยากาศเรา
บรรยากาศ
คือน้องเขา ดีคือน้องเขา
เบียดเบียดไปแล้ว
ต่อมาตลอด
น้ำหนักอาวุธเรา ลดน้อยกว่าเขา
เขาไม่ยุบเบียดไปแล้วเขาไม่ยุบ
การ ครับ
เขาไม่ยุบด้วยความใหญ่ของเขานะเขาอยู่ได้
ด้วยการที่ การยืนระยะแล้วก็ การยืนระยะความความสม่ำเสมอของเขาดีกว่าเรา ครับ
แล้วเป็นไงสภาพร่างกายเรากลับมาหายใจไฟแล้วเป็นไง
ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับสองสามไฟน่าจะเข้าที่ครับ
กลางยกที่เราโดนเตือนนะครับผม
ไม่ครับ
ตรงนั้นคิดว่าเป็นผลไหมจังหวะที่เราโดนเตะแล้วเราเหนี่ยวเชือกไว้นิดนึง
ก็ก็ก็ ก็มันลูกติดพันครับ ไม่ใช่น่าจะเป็นผลอยู่ เป็นลูกติดพันด้วยครับ กลางยกห้าครับถ้า ถ้าไม่ ไม่ติดพันตรงนั้นก็ยังมีโอกาสอยู่ครับ
แต่ไม่น่าจะมีไฟสองมันมีไหมหรือว่าน้ำหนักมัน
คงยากครับน้องเขา น้องเขาลดต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
อืม
ส่วนผมก็เพิ่มขึ้นไปกว่านี้ก็ไม่ได้ครับ
อืมขนาดกลับมาไฟแรกปล่อยไปก็ยังเล็กกว่าเขานะ
ใช่ครับ
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่น้อง
แสนหนึ่งครับ
โอ้พยายามทำเต็มที่นะอยากได้นะ
เต็มที่แล้วครับ ใจก็อยากได้ครับแต่
แต่ก็ทำ
ร่างกายเรายังไม่เข้าที่เท่าไหร่
อืมอีกสักไฟสองไฟนี่
ครับ
น่าจะดีกว่านี้นะวันนี้ก็พยายามทำเต็มที่แต่ว่าไม่สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ อันดับแรกก็ฝากถึงผู้การครับผมขอโทษครับที่ ทำให้ผิดหวังครับแต่ ผมไม่ท้อครับผมจะพยายาม ทำต่อไปให้ดียิ่งขึ้นให้ดีกว่านี้ครับผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้เรื่อยๆครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับน้องครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ